ครับ กินเกาลัดกับไข่นุ้ยนะครับผม ไข่นุ้ยเก็บมาคั่วเองครับ มีเยอะครับ เดี๋ยวไข่นุ้ยก็ไปเก็บมาอีกครับ อีกในอีกหลายนั่นอยู่ครับ เนี่ยครับมันใหญ่ๆลูกใหญ่ๆมากครับน้องพี่ๆน่ากินนะครับ ไข่นุ้ยคั่วเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ มาแล้วครับกินกับไข่นุ้ยนะครับผม คั่ว หอมๆเนี่ยครับ ถึงหน้าเกาลัดก็ได้กินเกาลัด ถึงหน้าไอ้ ผัก หวานก็ขึ้นไปเก็บผักหวานมากินนะครับอยู่บนเขาเยอะแยะครับ เพราะเขาที่ไข่นุ้ยอยู่ข้างๆนี้ไม่ค่อยมีคนเก็บครับส่วนมากก็จะเป็นคนมีอายุคนของเกาหลีเองครับเขามาเก็บครับ คนแก่ๆคนบ้านๆครับผู้เฒ่า แก่ครับเขาจะขึ้นมาเก็บ เนี่ยเขาก็เก็บไปขายต่อนะพี่เกาลัดเนี่ย ที่ตลาดเยอะแยะเลยครับเขาขายเอาไปขายแต่ช่วงนี้ถูกครับ แต่ถ้าคนขยันขยันหน่อยก็ขึ้นมาเก็บเองนี่ครับไม่ต้องไปซื้อกินครับ เก็บแค่พอกินได้พอครับ มานะครับมากินกับไข่นุ้ยนะครับ ขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่มารับชมคลิปไข่นุ้ยนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับมากินเกาลัดกับไข่นุ้ยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ผมจะเอาเม็ดมันด้วยครับนี่ แกะออกมาก็จะเป็นงี้เลยครับนี่ พี่ บี้ออกมาครับ ตัว เนื้อมันครับ เนื้อแน่นมากน่ากินมากครับ มือเดียวครับไข่นุ้ยมือเดียวแกะเลยมันไม่ได้สวยครับ นี่ครับผม ครับ สวยเม็ดใหญ่ๆครับนี่ นี่ครับ โอ้ย เนี่ยครับดูพี่ๆข้างในครับ สวยมากครับ เนื้อแน่น น่ากินครับน่ารับประทาน นะครับมากินกับไข่นุ้ยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ ขอบคุณครับผม